อะไรนะ น้องแมวเหลืองจะ rerun เหรอครับ เอ้ยไม่ใช่ น้องเสือจะ rerun เหรอครับ ได้ข่าวจากเซิร์ฟเวอร์ไทยมานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงการ rerun พร้อมกับตู้กายแท้เป็นยุทธที่เขาจะมาพร้อมกันด้วย ไปดูกันครับ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์นะครับ กับตู้ที่กำลังจะ rerun โดยที่จะได้ข่าวนี้มานะครับจากอ่าจาก เอฟ ซี นาวาด จี เอ็ม บอกว่าอาจจะเป็นเสือที่จะ rerun นะครับคำว่าอาจจะเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำนะครับ โดยถ้าจะนับไทม์ไลน์จริงๆเนี่ยเสือ เอส พี rerun เนี่ยมันก็จะเป็นตรงตรงไอ้ตรงสเปคเวลาของเขาอยู่แล้วนะครับ ตรงไทม์ไลน์อยู่แล้ว โดยตัวนี้เนี่ยก็ถามว่าความคาดหวังในการที่อยากจะเล่นไหมจารเองไม่ได้อยากจะเล่นตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่าตัวละครนี้มันเก่งไหมจารก็ยังยืนยันว่ามันดีที่สุดในสายปีกในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับคนที่มีงบเยอะกลางๆถึงงบน้อยๆตัวนี้เนี่ยช่วยให้ผ่านด่านตีกิจกรรมหรือว่าตีกระดูกเนี่ยถือว่าได้ดีมากๆสำหรับคนที่ไม่มีพวกหกปีกระบี่ต่างๆนะครับตัวเนี้ยก็ถือเป็นตัวตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับตัวน้องเสือ เอส พี นะครับแล้วก็ข้อดีของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าในส่วนของการตีกระดูกเนื่องจากเล่นกับหลงหลง เอส พี ไม่ได้ ข้อดีต่างๆที่เขามีมันเลยถดถอยลงไปนะครับทำให้ณปัจจุบันเนี่ยข้อดีของเขาจะกลายเป็นเรื่องของการตีกิจกรรมตีชั้นต่างๆรวมถึงลงเล่นด่านเนื้อเรื่องนะครับก็ถือว่ายังเป็นข้อดีสำหรับเขาแบบสุดๆมากๆอยู่นะสำหรับตัวจารเองเนี่ยจารเองก็ชื่นชอบสำหรับตัวตัวนี้อยู่นะใน พี วี พี ก็ถือว่าเก่งนะครับทำลายโล่ได้ดีแล้วก็สามารถฆ่าทะลุอมตะได้นะครับโดยตัวนี้เนี่ยจะเก่งมากๆในการเอาไปลงพวกสุดคงสุดขีดเพราะว่ามันจะติดม่อนมีอมตะแหวนแปดนะครับดังนั้นเสือเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยทำเวลาได้ดีมากยิ่งขึ้นตัวนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับจารให้ยังให้ที่ เจ็ดเต็มสิบอ่ะตัวละครตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันมันอาจจะแบบ ไม่ได้ โอ พี ในแง่ของการตีกระดูกแล้วก็ตามนะแต่ว่าในเรื่องของการตีด่านเนื้อเรื่อง พี วี พี หรือว่าตรงกิจกรรมต่างๆตอนนี้ตัวนี้ถือว่าดีอยู่นะครับ โดยเสือ เอส พี เนี่ยจะมาพร้อมกับกายแท้เวียนยุทธครับข้อเสียจารว่ากายแท้ตัวนี้เนี่ยแรงดีนะ เออถ้านับนับ mechanic ของเขาจารว่ากายแท้เสือเนี่ยแรงนะครับแต่ว่ากายแท้เนี่ยมันอยู่แค่สาม turn ซึ่ง ในปัจจุบันถ้ากายแท้ไม่ถาวรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ไม่โดดเด่นนะครับถึงแม้ว่ากายแท้จะสามารถทำให้ถาวรได้โดยการใช้ลงหลง เอส พี buff ก็ตาม แต่เนื่องจากการที่ตัวละครน้องเนี่ย มันเล่นกับตัวละครดึง turn เยอะเกินไปแล้วมันไม่ค่อย work มั้งครับยกเว้นว่าเราจะมีแขนฟิวชั่นลงหลงเสืออาจจะเล่นได้ดีอยู่นะครับ โดยกายแท้เขาเนี่ยก็จะเป็น ในแง่ของการทำ damage สุดท้ายเพิ่มขึ้นนะครับเปิดรูปแบบใช้ความเสียหายอ่าเขาเรียกว่าความเสียหายสุดท้ายเพิ่มขึ้นของกายแท้เพิ่มขึ้น อีกนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรต่างๆนะครับรวมถึงสามารถฆ่าทะลุอมตะได้อันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะ แต่เนื่องจากเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำให้เพื่อนเนี่ยสมมติว่าจารใช้ลงหลงตีตีปกติใช่ไหมกายแท้เสือเนี่ยจะใช้ทักษะเมียนโจมตีนะเออใช้ใช้ทักษะโจมตีโดยใช้ตัวละครเพื่อนได้นะครับแต่ว่ามันไม่สามารถจดอ่ากบจุดจุดบ้อยที่จุดบ้อยอะไรอ่ะจุดบอด <laughs> จุดบ้อยจุดบอดนะครับในแง่ของการเอาไปเล่นตีกระดูกได้เพราะปัจจุบันเนี่ยมัน มันก็มีขีดจำกัดแล้วก็การทำ stack อะไรต่างๆเวลาเรายังไม่มีแขนฟิวชั่นทำให้เก็บพรของเราหลงได้เร็วเนี่ยมันก็เลยอ่ายังไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับ โดยเมื่อตอนที่เราหลงเนี่ยมีแขนฟิวชั่นแล้วเนี่ยก็มีเสี่ยวอูอชูล่ามาซึ่งเสี่ยวอูอชูล่ามันก็แรงกว่าดีกว่าทำ stack ได้ดีกว่านะครับก็กลายเป็นว่าเสี่ยวอูก็สุดท้ายท้ายสุดก็ได้เล่นไปนะน้องเสือก็ไปอยู่ในซังเตนะครับนอนอยู่เงียบๆไร้ผู้เล่นนะครับตอนนี้เนี่ยไม่มีใครเล่นเสือเลยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละมังเซิร์ฟนอกนะครับเว้นแต่ว่าคนไม่มีเสี่ยวอูจริงๆหรือว่าลงเล่นในกิจกรรมอะไรจริงๆก็ยังพอมีใครเล่นอยู่นะครับ อย่างที่บอกว่ากายแท้เนี่ยมันก็ดีและแรงนะครับโดยออร่าแห่งกายแท้ก็เสริมการเล่นได้ดีนะครับเพราะว่าในระยะกายแท้เนี่ยรูปแบบการใช้ทักษะความเสียหายสุดท้ายจะเพิ่มขึ้นอีกนะดังนั้นการใช้สีขาวเนี่ยทำให้ทักษะของเราเนี่ยยิ่งแรงขึ้นอันนี้จริงๆ พี วี พี ดีมากครับ พี วี พี หรือว่าเอาไปเล่นอย่างที่จารย์บอกไปเล่นสุดขีดนะครับสุดขีดที่ตอนนี้เซิร์ฟไทยก็มีอยู่ถ้ามีเสือกายแท้เนี่ยจารย์ว่าสนุกแน่เลยนะครับเพราะว่ามันช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดการปิดแหวนแปดพวกตัวม่อนต่างๆอะไรได้เร็วขึ้นนะครับเสือยังมีข้อดีในการฆ่าทะลุอมตะได้อยู่ นะอย่างที่บอกไปว่ามันมีข้อดีแล้วก็จุดเด่นของมันอยู่เองอยู่แล้วนะครับคนที่ไม่ค่อยมีตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยลองเจียดตัวมาทำก็ได้ส่วนตัวจารย์เองนะครับจารย์เองไม่ได้เปิดน้อง rerun หรอกนะเพราะว่าจารย์ห้าแดงแล้วนะครับแล้วก็ กายแท้เนี่ยจารย์ว่าจะแลกไว้หนึ่งไฟลุงเหมือนเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันแล้วก็เซิร์ฟเวอร์จีนหนึ่งไฟลุงเอาไว้แค่ประดับ ไอ ดี นะครับเอาไว้ในกระเป๋าก็เพียงพอนะครับเป็นคอลเลกชันไว้สะสมเฉยๆ นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะว่ามันมี mechanic การเล่นรูปแบบการเล่นอะไรต่างๆเสือเนี่ยปรับตัวไม่ทันแล้วก็ในรอบนี้เนี่ยจะไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาของรางวัลอะไรมาร่อตาร่อใจเราเพิ่มหรือเปล่าในตู้นะครับไม่แน่ใจว่าน่าจะมีอกฟิวชั่นเสือมั้งซึ่งมันก็ต้องเล่นกับเสือได้ดีแหละนะครับใครมีก็ภาษีในการพวกลงสุดโคงสุดขีดก็ดีหน่อยนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันมันเป็นด่านเฉพาะแล้วนะที่ได้ลงเล่นนะครับใครที่ยังไม่มีหรือว่ากำลังมีตั๋วอยู่นะหาตัวละครเอาไว้เล่น damage ดีๆรีด damage ง่ายๆตัวเสือก็ยังตอบโจทย์ แต่ตัวนั้นเองนะครับจากก็ยืนยันว่าอาจารย์จะข้ามสำหรับ เอ่อข้ามข้ามแค่ตู้ดิเพราะว่าจารย์ห้าแดงแต่ว่ากายแท้จารย์เปิด เปิดแค่แบบขำๆกรุบกริบกรุบกริบเท่านั้นครับใครคิดเห็นอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตู้เสือที่กำลังจะ rerun นะครับเรียกได้ว่าก็เป็นหนึ่งในตัวละครยอดดวงใจของใครหลายๆคนในเมื่ออดีตนะครับมันก็เก่ง damage แรงนะโดนกัดทีแบบอยู่ๆเสียวูบหลับไปก็เยอะแยะนะครับแต่อย่างที่บอกปัจจุบัน patch มันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรการเล่นขนาดนั้นด้วยยิ่งยิ่งเป็นแหวนแปดที่เล่นแล้วมัน คือด้วยความที่กระดูกเฉพาะเสือใช้แล้วทำให้เพื่อนติดใบอะทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้อะมันเลยให้เสือแบบยิ่งด้อยลงไปอีกอะมีกระดูกแขนฟิวชั่นแล้วทำให้เพื่อนต้องติดใบโอ้โหวิธีการเล่นต่างๆมันเปลี่ยนไปเยอะเลยครับก็จริงๆมันมีรูปแบบการเล่นอยู่อ่ะจะลองค้นหาแบบลองวิจัยทำอยู่นะแต่ก็คนเล่นเสือไม่ค่อยมีแล้วก็เลยไม่ไม่รู้จะวิจัยไป เปลืองพลังงานอีกดิ <laughs> เออมันไม่ค่อยมีคนเล่นเสือแล้วด้วยนะปัจจุบันนะครับก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวรอตู้ rerun มาแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน good luck have fun ก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันด้วยเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ